หากเอ่ยถึงโคบอลต์ หกสิบ เชื่อว่าหลายคนยังคงจำเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับสังคมไทยได้ ภาพเก่าเล่าเรื่องวันนี้จะพาย้อนกลับไปช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กรณีเครื่องฉายรังสีโคบอลต์ หกสิบ ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งซึ่งหมดอายุการใช้งานอยู่ระหว่างการจัดการตามขั้นตอน แต่ปรากฏว่าถูกคนเก็บของเก่าลักเอาไปแยกชิ้นส่วนเพื่อขาย จนเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตและพิการจากเหตุการณ์นี้หลายคน ขุมทรัพย์ความทรงจำที่นำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง ภาพเก่าเล่าเรื่อง
เป็นตัวบังบังรังสีเฉยใช่ไหม
ตัวบาง
แต่ยังมีรังสีติดอยู่ไหมครับ
ไม่มีครับ
จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลังพ่อค้าเร่คนหนึ่งรับซื้อกล่องโลหะและแท่งโลหะทรงกระบอกขนาดใหญ่ แล้วก็นำไปเก็บไว้ที่สนามหญ้าห่างจากบ้านประมาณ หนึ่งร้อย เมตร จากนั้นวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ เขาได้นำกล่องโลหะดังกล่าวไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าในซอยวัดมหาวงศ์ ตำบลสำโรง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ หลังจากที่ทางร้านรับซื้อไปแล้วเจ้าของร้านได้สั่งให้คนงานสองคนช่วยกันผ่ากล่องโลหะ ซึ่งระหว่างที่กำลังผ่ากล่องมีตะกั่วไหลออกมาพร้อมกลิ่นฉุนรุนแรง และพบแท่งโลหะอีกสามแท่ง คนงานจึงนำแท่งโลหะไปเก็บไว้ภายในโกดัง ส่วนแท่งโลหะทรงกระบอกไม่สามารถผ่าได้ ทางร้านรับซื้อของเก่าจึงคืนให้กับพ่อค้าเร่ ต่อมาวันที่สองกุมภาพันธ์พ่อค้าเร่ได้ทำการแยกชิ้นส่วนแท่งโลหะทรงกระบอกเองที่บ้าน และนำชิ้นส่วนที่แยกได้ไปขายให้กับร้านรับซื้อของเก่าอีกครั้ง หลังจากนั้นช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ทั้งพ่อค้าเร่และคนงานสองคนที่ร้านรับซื้อของเก่า เริ่มมีอาการอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร และที่ดูผิดปกติ คือมือบวมพองและผมร่วง จึงไปพบคุณหมอ ทางคุณหมอลงความเห็นว่าเป็นอาการที่น่าจะเกิดจากการได้รับรังสีระดับอันตราย จึงแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้นำเครื่องมือตรวจรังสีไปตรวจที่ร้านรับซื้อของเก่า ช่วงค่ำวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ หรือชื่อเดิมก็คือ สำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติ ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่า หน้าร้านรับซื้อของเก่ามีระดับรังสีสูงมาก แสดงว่ามีต้นกำเนิดรังสีอยู่ในบริเวณดังกล่าว เจ้าหน้าที่จึงลงมือค้นหาซึ่งใช้เวลานานพอสมควร เพราะภายในร้านมีกองเศษเหล็กและวัสดุต่างๆเต็มไปหมด ต้องมีการปิดซอยวัดมหาวงศ์เพื่อนำรถตักเข้ามากวาดเศษวัสดุและติดตั้งฉากกำบังรังสีเพื่อลดระดับรังสีให้กับผู้ปฏิบัติงาน จนพบต้นกำเนิดรังสี ลักษณะเป็นแท่งโลหะทรงกระบอกหนึ่งแท่ง เส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดห้าห้า เซนติเมตร ยาว สี่ เซนติเมตร สามารถเก็บกู้ได้สำเร็จช่วงตีสามของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ จากการตรวจสอบภายหลังพบว่าเป็นโคบอลต์ หกสิบ ที่อยู่ภายในเครื่องฉายรังสีโคบอลต์ หกสิบ ซึ่งเป็นของโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง และเมื่อเครื่องฉายรังสีโคบอลต์ หกสิบ เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน ทางโรงพยาบาลจึงซื้อเครื่องใหม่จากบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง พร้อมกับขายเครื่องเก่าให้กับบริษัทเอกชนดังกล่าว เพื่อนำไปดำเนินการต่อ ทางบริษัทเอกชนแห่งนี้จึงขนย้ายเครื่องฉายรังสีโคบอลต์ หกสิบ มาเก็บไว้ที่โรงจอดรถเก่าของบริษัท ในซอยอ่อนนุชเขตประเวศ กระทั่งมีผู้รับซื้อของเก่าลักลอบนำออกมา หลังการเก็บกู้ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชน พบว่ามีผู้ป่วยหนัก สิบ คน ในจำนวนนี้เสียชีวิต สาม คน ส่วนที่เหลือต้องกลายเป็นผู้พิการ เพราะต้องถูกตัดมือ ตัดแขน ตัดขา นอกจากนี้ชาวบ้านในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงกับร้านรับซื้อของเก่า ยังมีอาการเม็ดเลือดขาวผิดปกติ และมีหญิงตั้งครรภ์คนหนึ่งต้องแท้งลูกจากเหตุการณ์นี้ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้กลุ่มผู้ที่ได้รับผลกระทบและทายาทของผู้เสียชีวิตรวม สิบสอง ราย ร่วมกันเป็นโจทก์ฟ้องต่อศาลปกครองกลาง โดยฟ้องสำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติ ในข้อหาละเลยต่อหน้าที่ และยื่นฟ้องบริษัทเอกชนที่ขายและรับซื้อเครื่องฉายรังสีโคบอลต์ หกสิบ เพื่อให้ชดเชยเยียวยากับผู้ที่ได้รับผลกระทบ โดยศาลพิจารณาว่าสำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติละเลยการปฏิบัติหน้าที่ในการควบคุมดูแลและเก็บรักษาวัสดุกัมมันตรังสีและไม่จัดการให้เกิดความปลอดภัยแก่ประชาชน ทางที่โรงพยาบาลได้ทำหนังสือแจ้งมาแล้วว่าได้ขายเครื่องฉายรังสีโคบอลต์ หกสิบ ให้กับบุคคลอื่น แต่ทางสำนักงานไม่ได้ติดตามและไม่ได้ไปตรวจสอบตามที่มีการขอรับใบอนุญาตประจำปีแต่อย่างใด ศาลปกครองสูงสุดจึงพิพากษาให้สำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติชำระค่าสินไหมทดแทนให้ผู้เสียหายทั้งหมดเป็นเงินกว่า ห้า ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบสาม ส่วนคดีแพ่งศาลฎีกาตัดสินเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือหลังจากที่เกิดเรื่องแล้วอีกเกือบ สิบหก ปี สรุปว่าบริษัทเอกชนมีความผิดฐานมีเครื่องฉายรังสีโคบอลต์ หกสิบ ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและยังเก็บเครื่องฉายรังสีโคบอลต์ หกสิบ ไว้ในโรงจอดรถเก่าของบริษัท ไม่จัดเก็บให้ปลอดภัยตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเป็นการกระทำโดยประมาทเลินเล่อจนมีบุคคลภายนอกนำชิ้นส่วนเครื่องฉายรังสีไปขายต่อโดยตัดแยกแท่งตะกั่วทำให้กัมมันตรังสีแพร่ออกไปจนเป็นอันตรายแก่สุขภาพร่างกายของโจทก์ทั้งหมดที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้น และแม้ว่าการที่ผู้เสียหายจะรับซื้อแท่งโลหะซึ่งภายในบรรจุกัมมันตรังสีโคบอลต์ หกสิบ โดยขาดความระมัดระวังไปบ้างแต่ไม่ถึงขนาดว่าเป็นการรับซื้อไว้โดยประมาทเลินเล่อจึงพิพากษาให้บริษัทเอกชนแห่งนี้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาทพร้อมกับดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีแก่โจทก์ด้วยประเทศไทยนำเข้าโคบอลต์ หกสิบ เพื่อใช้ในทางการแพทย์ทั้งการรักษาผู้ป่วยมะเร็งและเนื้องอกรวมถึงยังใช้ในอุตสาหกรรมถนอมอาหารและการเกษตรแต่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชีวิตของประชาชนจึงนับเป็นบทเรียนราคาแพงให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบต้องเข้มงวดกวดขันในการที่จะดูแลอุปกรณ์ด้านกัมมันตรังสีแบบนี้ แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เกิดเหตุการณ์ซีเซียม หนึ่งสามเจ็ด หายไปจากโรงไฟฟ้าในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีซึ่งในมุมของประชาชนก็ได้แต่หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเพราะมันคือความสูญเสียที่สามารถป้องกันได้หากหน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ละเลยในการตรวจสอบ